แต่พอมาถึงในกรณีของคุณสาธิตเซกาว ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีบัตรประชาชนเป็นพลเมืองไทยแต่ก็อยู่มา50 กว่าปี จิตใจความรู้สึกนึกคิดทุกสิ่งทุกอย่าง ก็เหมือนกับพวกเราทุกคนนะครับ เป็นคนไทยในจิตใจถึงแม้ว่าจะไม่มีหนังสือเดินทางที่เป็นของไทย ก็ตาม ทำมาหากินที่ประเทศนี้มาเป็นเวลานาน นับได้ว่าเป็นผู้ที่เสียภาษีมากที่สุดคนหนึ่งของประเทศไทยก็เป็นได้ แล้วก็เป็นนักธุรกิจที่ซื่อสัตย์สุจริต ไม่จ่ายเงินใต้โต๊ะไม่หัว แล้วก็เมื่อเห็นว่าสังคมไทยมีประเด็นปัญหา ของการทุจริตมิชอบของทุนนิยมสามานครอบครอง ระบอบการเมืองและประเทศไทย ก็ได้ออกมาแสดงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกับพี่น้องมวลมหาประชาชน แล้วก็ในแง่มนุษยธรรมการที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ จะพราก คุณสาธิตเซกาวไปจากครอบครัว ทุกคน ที่เขาเป็นคนไทยแล้ว ทำได้ยังไงอะครับ ทำได้ยังไงครับ ไร้ซึ่งความ มีมนุษยธรรมทั้งคุณยิ่งลักษณ์คุณเฉลิมคุณทักษิณหรือครับ แล้วสิ่งที่คุณเซกาวคุณสาธิตออกมาทำนั้น มาประกาศให้เผาบ้านเผาเมือง เหมือนเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วหรือเปล่าครับแล้วก็ได้เป็นเสนาบดีกัน เปล่าเลย ได้มาร่วมเป็นคู่คิด ให้กับกำนันสุเทพ แล้วก็แกนนำในกปปส.เพื่อจะปรับปรุงปฏิรูป ประเทศไทยเอาธรรมะ ความดีงามมาปกครองขจัดเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันทุนนิยมสามาน การเล่นพรรคเล่นพวก การใช้ประโยชน์จากที่นั่งตำแหน่งหน้าที่ต่างๆเหล่านี้เพื่อจะตักตวงผลประโยชน์ เข้าตนเองขโมยเงินภาษีราษฎรด้วยโครงการประชานิยมต่างๆ คุณสาธิตเซการ่วมมาต่อสู้เพื่อความดีงามของ สังคมไทยด้วยจิตใจที่เป็นคนไทยมากกว่า 100% ครับ แล้วก็จะถูกเนรเทศจากประเทศไทย เพียงเพราะเห็นต่างจากคุณยิ่งลักษณ์คุณเฉลิมคุณทักษิณ เท่านั้นเอง และเพียงอยากจะไปเรียกร้อง ให้นักการเมืองที่เลวๆนั้นกลับใจ หรือไม่ก็พ้นไปจากเวทีการเมืองของประเทศไทยเสีย ไม่ได้มีอะไรมากครับเพราะต้องการที่จะให้สังคม ไทยนั้นมีระบบการเมืองที่มันขาวสะอาด เลิกกันทีแล้ว เรื่องการใช้ อำนาจโดยมิชอบ แล้วก็เป็นการกระทำที่เปิดเผย แล้วก็เป็นการร่วมกระทำกับพี่น้องมวลมหาประชาชน ด้วยสันติวิธีนี่เป็นเรื่องที่สำคัญ แต่เมื่อเกิดไม่ชอบหน้าคุณสาธิต เซกา ก็ไปขุดหาวิธีการข้อกฎหมาย แล้วก็บอกว่าจะต้องเนรเทศคุณสาธิต ออกไปจากประเทศไทยพรากเข้าไปจากครอบครัวเขาที่เป็นคนไทย พรากเข้าไปจากผืนแผ่นดินไทยที่เขารักยิ่งกว่าชีวิตเสียอีกถึงได้ออกมายืนอยู่กับเราเป็นเวลา3 เดือนกว่า เราอยู่ในสังคมพุทธมีศาสนา แล้วก็ศาสนาอื่นๆด้วย เป็นไปได้อย่างไรครับที่ผู้นำทางการเมืองของเรา ไร้ซึ่งคุณธรรมไร้ซึ่งมนุษยธรรมเพียงเพราะมีความเห็นต่างทางด้านการเมืองเท่านั้นเอง เป็นผู้นำประเทศได้อย่างไรครับ อันนี้ต่างหากที่เราจะต้องมาพูดกันว่า เหนือกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ก็คือค่านิยมที่เป็นสากลว่าด้วยมนุษยธรรม สิทธิมนุษยชนสิ่งนี้ต่างหากที่ต้องยึดมั่น แล้วก็อย่ายกข้อกฎหมายโดยเฉพาะกฎหมายนิรโทษกรรมมาเพื่อมาขจัดคู่ต่อสู้ทางการเมือง นะครับการมีมนุษยธรรมการเป็นเพื่อนมนุษย์เหนือกว่ากฎหมายใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า วันนี้นะครับ มีอดีตผู้พิพากษาศาลฎีกา ได้กรุณาเขียนให้ข้อคิดในประเด็นกฎหมายว่าด้วยการเนรเทศคุณสาธิตเซกาผ่านมาทางท่านจรัสสุวรรณมาลาและท่านไม่สามารถขึ้นเวทีได้ก็เลยมอบมาให้ผมเพื่อจะบอกว่าท่านผู้พิพากษาอดีตผู้พิพากษาศาลฎีกาท่านได้บอกว่า คุณสาธิตไม่ได้ทำอะไรที่ละเมิดกฎหมาย ที่จะนำไปกฎหมายไทยที่จะนำไปสู่การเนรเทศได้ เพราะมันจะต้องทำอะไรที่เป็นการทำลายล้างสังคมไทย หรือทำอะไรที่มันผิดศีลธรรมถามว่าสิ่งที่คุณสาธิตเซกามาทำนั้นมันทำอะไรที่มาทำลายล้างประเทศไทยประชาชนชาวไทยหรือผิดศีลธรรมหรือเปล่าผมกลับเห็นว่าสิ่งที่คุณสาธิตเซกาทำนั้นมันเพื่อประชาชนชาวไทย65 ล้านคน แล้วก็เพื่อสังคมการเมืองที่จะมีศีลธรรมเป็นตัวตั้งครับ เพราะฉะนั้น ที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ จะโดยคุณยิ่งลักษณ์หรือคุณเฉลิมมาตัดสิน ด้วยมาตรการฝ่ายเดียวด้วยความเกลียดชังไม่ชอบเพราะเป็นศัตรูทางการเมืองนั้น ก็ถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายในเนรเทศคนออกไปต่างประเทศครับ แล้วก็ในแง่ทั่วๆไปการที่จะเนรเทศชาวต่างด้าวออกไปจากประเทศไทยนั้นมันจะต้องเป็นผู้ร้ายครับ ถามว่าคุณสาธิตเซกาวเป็นผู้ร้ายหรือเปล่าผมกลับเห็นว่าคุณสาธิตเซกาวเป็นผู้ดีครับดีที่รักชาติไทยอย่างสุดซึ้งครับ ท่านอดีตผู้พิพากษาเลยแนะว่าคุณสาธิตนะครับจะต้องดำเนินการในการที่จะอุทธรณ์โดยตรงต่อนายกรัฐมนตรีโดยตำแหน่งสามารถกระทำได้ภายใน7วัน แล้วก็ยังไปที่ศาลปกครองด้วยครับเพื่อให้ระงับการดำเนินการของ ศัตรูการเมืองของมวลมหาประชาชนว่าอย่าไปแกล้งคุณสาธิตเซกาวเลย มันไร้ซึ่งมนุษยธรรมและมันก็ผิดกฎหมายแล้วมันไม่สมเหตุสมผลด้วย แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าสมมุติว่าเขาทำได้จริง จะเนรเทศ คุณสาธิตออกไปจากประเทศไทย แล้วจะส่งไปที่ไหนล่ะครับ มันไม่ใช่แค่ยัดใส่เครื่องบิน แล้วก็บอกให้บินไปที่นิวเดลีหรือกัลกัตตาหรือที่บอมบายเชนไนอะไรต่างๆเหล่านี้ มันก็อยู่ที่ว่ารัฐบาลอินเดียเขาพร้อมที่จะรับหรือไม่ ไม่งั้นคุณสาธิตก็คงจะเหมือนกับคุณทักษิณคือก็อยู่ในเครื่องบินแล้วก็บินมันว่อนไปทั้งปีหาที่ลงไม่ได้ ด้วยเหตุผลที่ต่างกัน เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ง่ายนะครับ โอ้อวดพูดเก่งได้โม้ไปกินไวน์ไปต่างๆเหล่านี้แล้วก็บอกว่าจะส่งคุณสาธิตออกไปนอกประเทศผมก็ค่อนข้างจะคิดว่ารัฐบาลอินเดีย เขาก็คงไม่อยากที่จะมาข้องแวะกับการเมืองของไทย แล้วก็เห็นว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เป็นคดีอาญาฉกาจฉกรรจ์ที่จะมาทำลายรัฐไทย นะครับ ทำลายเสถียรภาพและความมั่นคงของประเทศไทยมันไม่เกี่ยวกันครับ ไม่ชอบรัฐบาล กับการมาทำลายล้างประเทศไทยมันคนละเรื่องกันอย่าได้สับสนนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญยิ่งคุณสาธิตเข้ามาเสริมสร้างรัฐไทยประเทศไทยให้เจริญก้าวหน้าให้มีการเปลี่ยนแปลงมีการปฏิรูปไปในทิศทางที่ดีกว่าแล้วไม่มีคนเลวๆที่จะมานั่งบริหารราชการบ้านเมืองอีกต่อไปเมื่อเขาทำความดีแล้วไม่มีเหตุผลอันใดที่จะมาเนรเทศเขาเพราะเพียงไม่ชอบหน้าเขาอยู่แต่ อยู่ฝ่ายตรงข้ามทางด้านการเมืองมันไม่ถูกไม่ควรทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ช่วยกัน ให้กำลังใจกับคุณสาธิตขอเชิญชวนนักคิดนะครับนักกฎหมายทั้งหลายมาช่วยให้กำลังใจแล้วก็ช่วยเป็นทนายต่างหน้าให้กับคุณสาธิตด้วยอย่างเต็มที่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้มีความมั่นใจนะครับว่าเมื่อมีอำนาจแล้วจะใช้อำนาจใช้ข้อกฎหมายผิดๆถูกๆนั้นไม่ได้ มันต้องมีความเป็นสากลต้องมีความเป็นมนุษยธรรม คราวนี้ไหนๆพูดเรื่องมนุษยธรรมมาแล้วแล้วได้พูดเรื่องเกี่ยวกับคุณสาธิตมาแล้วขอแถมอีกนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับ ชาวไร่ชาวนาเกษตรกรที่ปลูกข้าว ในแง่มนุษยธรรม ผมคิดว่าไม่มีอะไรที่จะเลวร้าย ไปกว่าการที่เอาข้าว ของชาวนาเข้ามากองไว้6 เดือน แล้วก็ไปทุจริตคดโกงแล้วไม่จ่ายเงินให้ 15,000 บาทต่อตัน อันนี้เป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนเป็นการกระทำที่ไร้ศีลธรรมไร้มนุษยธรรมเพราะว่าคุณเอาข้าวเขามาแล้ว6 เดือนคุณจะไม่ให้เงินเขาอีกเนี่ยเป็นอาชญากรรมคนที่มันเหี้ยมโหดในหัวใจเท่านั้นที่สามารถที่จะทำอย่างนี้ต่อประชาชนพลเมืองของตนเองได้ครับ อันนี้เหมือนกับเป็นการทำลายล้างมวลมนุษย์เผ่าพันธุ์ครับ ไม่มีผู้นำในโลกใดๆที่สามารถจะทำสิ่งนี้ได้เท่ากับผู้นำชุดนี้ของประเทศไทยในระบอบทักษิณทุนนิยมสามาน มันเป็นอาญาครับเป็นความเลวร้ายเป็นการทำลายซึ่งความเป็นมนุษยธรรมต่างๆไม่ให้เกียรติแล้วก็ไม่เคารพ ผมอยากจะคิดเป็นข้อคิดให้กับพี่น้องไปอีกนิดหนึ่งว่าทำไมเขาถึงต้องการที่จะทำลาย ระบบ การเกษตรปลูกข้าว ที่เกษตรกรรายย่อยเป็นตัวนำเป็นกระดูกสันหลังของชาติผมอดคิดไม่ได้ว่าระบอบทักษิณทุนนิยมสามานนั้น ต้องการที่จะขจัดเกษตรกร รายเล็กต่างๆให้หมดไปเพื่อจะให้การปลูกข้าวเป็นของบรรษัทข้ามชาติแล้วก็แปลงสภาพเกษตรกรเจ้าของที่ดิน ที่มีศักดิ์ศรีของการเป็นเกษตรกรนั้นให้กลายมาเป็นแรงงานเป็นมดงานเกษตรกรครับเป็นการล้มล้างศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์แล้วก็ประเพณีวัฒนธรรมของไทยในการปลูกข้าวอันนี้ก็เป็นอาชญากรรมอีกอันหนึ่งของระบอบทักษิณทุนนิยมสามานมันเลวจริงๆครับ เพราะฉะนั้นอย่าได้แปลกใจ ว่าไอ้ความเลวร้ายของระบอบทักษิณทุนนิยมสามานมันถึงได้ถึงที่สุดแล้ว มิฉะนั้นพวกเรามวลมหาประชาชนคงจะไม่ออกมา แล้วก็เรียกร้องว่าต่อไปนี้ ประเทศไทยสังคมไทยจะต้องปกครองด้วย ศีลธรรมเป็นตัวนำ เราจะต้องมีความโอบอ้อมอารีต่อกันมีมิตรจิตมิตรใจต่อกันมีความเคารพในศักดิ์ศรีแห่งความเป็นมนุษย์ต่อกันและกันครับอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีถ้าเกิดจะขอบคุณคุณทักษิณสักเรื่องก็บอกเนี่ยเพราะความเร็วของพวกคุณเหลือเกินเนี่ยทำให้พวกผมต้องออกมาแล้วมาสร้างประเทศไทยใหม่ก็ขอขอบคุณมากครับขออวยพรให้ทุกคนแข็งแรงดีครับขอบคุณมากครับ